การเข้าสู่โปรแกรม AutoCAD การเข้าสู่โปรแกรม AutoCAD นะครับ จากหน้าจอ ปกติที่เราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ สามารถเข้า ที่โปรแกรมได้ 2 ที่นะครับ ถ้าเราติดตั้งโปรแกรมแล้วนะครับ แล้วก็สร้าง โฟลเดอร์ของโปรแกรมนะครับ ไอคอน ที่เป็นเวอร์ชันต่างๆนะครับ อย่างยกตัวอย่างในนี้ นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน AutoCAD 2007 นะครับ แล้วก็จะมี AutoCAD เวอร์ชันอื่นๆอีกนะครับ เนี่ยฮะ 2018 นะครับ ของปีหน้า นะครับ โดยการคลิกที่คำสั่งนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ หรือ นะครับ ไปที่ Windows นะครับ แล้วก็เข้ามาเลือก ในแถบ โปรแกรมนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ เนี่ยครับ Autodesk นะครับ จากนั้นเราก็จะมาเลือกอีกว่านี่ AutoCAD New นะครับ อันเดียวกันนะครับ เพียงแต่เขาจะซ่อนอยู่ นะครับ หรือถ้าทั่วไปแล้วถ้าสะดวกนะครับ ก็ดับเบิลคลิก ที่หน้าเดสก์ท็อปได้เลยนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ โดยทั่วไปของเวอร์ชั่นที่เราเห็นเนี่ย ก็จะเป็น หน้าตาประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆเนี่ยก็จะหน้าตาเปลี่ยนไป พอสมควรนะครับ แต่โดยหลักการก็ยังมีความคล้ายคลึงกันนะครับ ทีนี้ข้อสังเกตนะครับ ก็คือถ้าเราจะเขียนแบบ 2 มิติเนี่ย สิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือว่ามุมทางซ้ายเนี่ยบริเวณนี้นะครับ เราจะเรียกว่า UCS icon นะครับ เป็นตัวแสดงผลการเขียน ที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยจะมี x y z ถูกไหมครับ นั่นก็คือแกนทั้งหมด ถ้าปรากฏ ทั้ง 3 แกนนี้นะครับ เห็นชัดทั้งหมดนะแสดงว่าหน้าจอของเราเนี่ย จะเป็นการปฏิบัติการแบบ มุมมอง 3 มิติก็คือเห็นได้ทั้ง 3 ด้านนะครับ 3 แกน นะฮะ แล้วก็พวกลายเส้นต่างๆ เหล่านี้นะครับ มันก็จะเป็นพื้นหลังนะครับ เป็นกริดนะครับอันนี้ก็แถบบรรทัดคอมมานี่แถบเครื่องมือ นะครับ เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วผู้ปฏิบัติเนี่ย ก็อยู่ที่ความถนัดนะครับ แต่โดยหลักการเรียนในวิชา AutoCAD สำหรับการเขียนแบบ 2 มิตินะครับ เราจะปรับหน้าจอหรือโปรแกรมเนี่ย ให้สะดวกต่อการเขียนแบบ 2 มิตินะฮะ อันดับแรกนะครับ เราไปดูในโหมดนะครับ นี่คือชุดเครื่องมือ Workspace นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน 2015 ขึ้นไปเนี่ย Workspace ตรงนี้จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นลงมาก็ยังมีเหมือนเดิม คือถ้าเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วหน้าตาโปรแกรมเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีข้อความใน Workspace ว่าเป็น 3D Modeling นั่นหมายถึง หน้าจอของโปรแกรมเราเนี่ย ถูกเปิดมาเพื่อสำหรับการเขียนนะครับแบบ 3D นะครับ 3 มิติ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ โดยการนะครับเข้าไปเลือกโหมดใหม่นะครับ ก็จะมีให้เราเลือก 2 อันนะครับ ตรงนี้มี 3D Modeling นะครับ แล้วก็มี AutoCAD Classic นะครับ ให้เราเลือกที่โหมด AutoCAD Classic นะครับ ตรงนี้ ทีนี้หน้าจอของโปรแกรมก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ลักษณะการวาง toolbar ต่างๆนะครับ เห็นไหมฮะ เปลี่ยนไปละ ที่เหลือที่มันลอยออกมานะครับ เราปิดนะฮะ กดคลิกซ้ายนะครับ close ออกไปนะครับทีนี้ก็คลิกออกไปนะครับ แต่หน้าจอของเรายังเป็น3มิติอยู่ใช่ไหมครับ วิธีการของเราก็คือ ให้เอาเมาส์นะครับ มาชี้ลากเมาส์มาชี้ที่ toolbar ที่มีนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือตรงนี้นะฮะโอเคแล้วคลิกขวานะครับหนึ่งครั้ง จะขึ้นแถบชุดเครื่องมือนะครับให้เราเลือกนะครับคำสั่ง view หนึ่งครั้งนะครับ view เห็นไหมครับมาละโอเคนะครับ ลากมาไว้ก่อนนะครับวิธีการลากขยับได้นะครับ ก็คือการกดที่แถบสีฟ้านะครับ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้กดที่แถบสีฟ้านะครับ ขยับนะครับ แล้วลากต้องการวางก็ปล่อยเมาส์ออกนะครับ กดเมาส์ทางซ้ายค้างไว้นะครับ ที่แถบสีฟ้าค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากนะครับ ลากขยับเมาส์นะครับยังค้างไว้อยู่นะครับ ต้องการวางตรงไหนนะครับ ให้ปล่อยเมาส์ปล่อยปุ่มเมาส์ออกนะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับวิวนะครับ กลับไปเหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาที่แถบเครื่องมือนะครับหนึ่งครั้ง แล้วมาเลือกที่ Visual Style นะครับ ตรงนี้นะครับ Visual Style มาแล้วนะครับ โอเคนะฮะสองอันเราจะมี2อันนี้ก่อนนะครับ เพื่อปรับหน้าจอของเราให้มุมมองจาก 3 มิตินะครับ เป็น 2 มิติ เห็นไหมฮะตรงนี้ยังมี x y z อยู่นะครับบริเวณนี้มี x y z อยู่ ทีนี้ปกติเราเขียนแบบ 2 มิติเนี่ย เราจะเลือกปฏิบัติการจากด้าน Top View นะครับ ดูนะครับ ในคำสั่ง View นี้ก็จะมี Top View Bottom Left Right Front Back แล้วก็ชุดตรงนี้เป็น Isometric นะครับ ก็จะมี Isometric นะครับ 4 อย่างตรงนี้ เพราะฉะนั้นในการเขียนแบบ 2 มิติเนี่ย เราจะเลือกแค่ชุดตรงนี้พอนะครับ 6 อันโดยส่วนตัวแล้วนะครับ หรือที่ทั่วไปที่นิยมกันนะครับ ก็จะเป็น Top View นะครับให้เราเลือกในตัว Top View นะครับ คลิกเมาส์ซ้ายนะครับที่ Top View 1 ครั้งนะครับสังเกตนะครับ UCS icon ตรงนี้เปลี่ยนละแกน Z จะพุ่งเข้าหาผู้เขียนนะครับ คือพุ่งมาหาตัวเรานะครับ แกน Y จะชี้ขึ้นด้านบนนะครับ ส่วนแกน X จะเป็นแนวนอนนะครับ จากซ้ายไปขวาเห็นนะครับ ตอนนี้หน้าจอของเราเหมาะกับการเขียน 2 มิติแล้วนะครับและยังมีตารางนี้อยู่นะครับ ซูมเข้าซูมออก โอเคนะครับ ปิดนะครับ ปิดวิวเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ จากนั้นนะครับหน้าจอของเราที่เป็นสีเทาๆอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการ แสดงผลของหน้าจอนะครับก็จะมีวิธีการแสดงผลอยู่ 5 แบบนะครับก็จะมี 2D wireframe นะครับ 3D wireframe แบบ Visual Style นะครับแล้วก็มี 3D Hidden Visual Style นะครับ Realistic Visual Style แล้วก็ Conceptual Visual Style นะครับ เราสามารถที่จะปรับได้ปกติเนี่ยหน้าจอมันก็จะตั้งมาที่ Realistic นะครับ นี่อย่าง2อันนี้กดไปแล้วยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับเรามาดูอันที่3นะครับก็ยังไม่เปลี่ยนครับ อันที่2ยังนะครับอันที่1หน้าจอกลับมาเป็นสีพื้นละ คือโดยส่วนตัวเนี่ย หรือโปรแกรมทั่วๆไปเนี่ย หน้าจอจะเป็นสีดำนะครับแต่ การทำสื่อการเรียนครั้งนี้เนี่ย ถ้าหน้าจอเป็นสีดำนะครับเวลาเราฉายลงไปในโปรเจคเตอร์หรือว่าใน เครื่องโทรทัศน์นะครับจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ผู้สอนจึงเปลี่ยนนะครับสีพื้นตรงนี้ให้เป็นสีขาวนะครับ ถ้าผู้ปฏิบัตินะครับ เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็เหมือนกันนะครับแค่คนละสีสีดำจะถนอมสายตามากกว่านะครับ เพราะนั้น ในโหมดนี้เนี่ยเราจึงเลือก หน้าจอที่เป็น แบบ 2D wireframe นะครับเลือกเข้ามานะครับแล้วก็ปิดเห็นไหมครับว่าตารางที่เราเห็นเนี่ยจะกลายเป็นจุดทั้งหมดละนะครับโอเคนะครับ ปิดนะฮะโอเค จากนั้นนะครับ ให้เราเลือก ที่แถบสถานะตรงนี้นะครับ ให้กดนะครับ grid grid ตรงนี้ grid ตรงนี้เนี่ย บางคนเปิดโปรแกรมมาก็ไม่มีนะครับ ถ้ามันถูกกดไว้อยู่แสดงว่ามันเปิดใช้เราจะเห็นจุดพวกนี้นะครับถ้าเราไม่ต้องการให้เห็นจุดพวกนี้เราก็ปิดนะครับก็คือกดอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้ง grid off เห็นไหมฮะปิดละโอเคนะครับ หน้าจอเราโล่งแล้วเคลียร์ละสองหน้าจอก็จะมีแค่ x กับ y เห็นไหมฮะ x กับ y เป็น 2D นี้ต่อไปนะครับ บรรทัด command นี่บรรทัด command เนี่ยปกติโปรแกรมก็จะเปิดมาให้หลายบรรทัดนะครับแล้วแต่คนจะตั้ง ชอบแบบไหน บรรทัด command เนี่ยสามารถที่จะปรับย่อขยายได้โดยการเอาเมาส์เนี่ยครับ เลื่อนมาชี้ที่แถบ เหนือบรรทัด command นิดนึงนะครับจะขึ้น cursor จะเปลี่ยนเป็นรูปลูกศรชี้บนล่างแล้วก็จะมีขีด2เส้นเห็นไหมฮะพอเลื่อนลงมาปั๊บนิดนึงนะฮะขึ้นแบบนี้ละ เราสามารถที่จะ ปรับขนาดให้มันเหลือบรรทัดเดียวได้นะครับตอนนี้มีหลายบรรทัดเนาะมีประมาณ10บรรทัดนะครับ รายละเอียดที่ขึ้นมาทั้งหมดนี้ก็คือรายการของคำสั่งนะครับ ทั้งหมดที่เราใช้งานไป อันนี้คือย้อนหลังนะครับ จริงๆแล้วถ้าคนจะเขียนนะครับ สามารถที่จะเลือกใช้แค่บรรทัดเดียวหรือคือบรรทัดล่างสุดก็ได้นะครับ วิธีการทำให้เหลือบรรทัดเดียวคือเลื่อนเมาส์นะครับ มาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ให้เกิด cursor ที่เป็นรูปแบบแบบที่หน้าจอนะครับ ก็คือลูกศรบนล่างอย่างนี้นะฮะแล้วกดเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับจากนั้นก็ดึงลงมานะครับ ลากลงมาให้สุดเลยนะครับ แล้วปล่อยเมาส์นะครับ ก็จะเหลือแค่บรรทัดเดียวนะครับ การที่เหลือบรรทัดเดียวเนี่ย เหตุผลก็คือหลักๆ ก็คืออยากให้หน้าจอเรากว้างขึ้นนะครับเมื่อหน้าจอเรากว้างขึ้นเนี่ย การเขียนเราก็จะมีพื้นที่มากขึ้นด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการปรับนะครับ เข้าสู่โปรแกรมการปรับหน้าจอให้พร้อมกับการใช้งานเขียนแบบแบบ 2 มิตินะครับ